พระอาทิตย์ตกดินแล้วลูกนอนตั้งแต่เช้า สบายเลยวันนี้ไม่นอนในบ้านเลยออกมานอนข้างนอก แดดไม่จัดไงเลยนอนได้ ลุกยัง มืดแล้วถ้าค่ำแล้วยุงมันมีนะลูกยุงเยอะด้วย ปะ จะนอนหนาเกียด หงายตูด หงายตูดเข้ากำแพงเลยเนี่ย ไปยัง มันมืดแล้วนี่ยุงมาแล้ว พระอาทิตย์ตกดินแล้วยุงก็จะมาแล้วทีเนี้ย นกอันนี้มันไม่ไปไหนเลยนะมันร้องอยู่เนี่ยอยู่เป็นปีๆแล้วไม่ไปไหน ร้องทั้งวันด้วย เสียงดังด้วย พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ท้องฟ้าก็มืด ไปยัง ป้าเดินเข้าบ้านปะ นึกว่าเช้าเหรอนี่มันกลางคืน นั่งเฝ้าบันไดอยู่เนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วนะ รอแม่จะออกข้างนอกเหรอ นี่มันกลางคืนนะมันไม่ใช่ตอนเช้านะมานั่งรออยู่หน้าบันไดนี่ จะออกข้างนอกนะสิ มันกลางคืนมันไม่ใช่เช้า นั่งแหงนหน้ามองไปข้างบนน่ะ เออ กลางคืนกลางคืนไม่ใช่เช้าไม่ใช่มื้อเช้าอย่าละเมอ ดูซิเขาเปิดไฟเต็มบ้านแล้วมันไม่ใช่ตอนเช้านะ มานั่งรออยู่หน้าบันได นึกว่าเช้า นี่ดาวดวงนี้ถ้าเป็นบ้านนอกเขาจะเรียกว่าดาวขโมย มันจะอยู่ทางทิศตะวันตกมันจะตกดิน ดวงใหญ่ใหญ่ แต่ไม่รู้คนอื่นเขาเรียกดาวอะไรแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยอยู่บ้านนอกอยู่ทุ่งนาเขาจะเรียกว่าดาวขโมย มีสองดวงนะอีกอันหนึ่งอยู่ข้างบนแวบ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  เนี่ยถ่ายตรงหน้าประตูบ้านเลย ไฟตรงนั้นนะ เป็นไฟอยู่สี่แยกรัชดานะตึกสี่แยกรัชดา สี่แยกลาดพร้าวรัชดา ดาวมันดวงโตดีดวงใหญ่ดีเลยมาถ่ายไว้ดู ลองซูมสิ เนี่ยพอซูมเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับ หรือว่าสายตาเราไม่ได้ใส่แว่นไม่รู้นะมันเหมือนกับเป็นแบบเหมือนดาวสองดวงเลยน่าจะเป็นที่เราไม่ได้ใส่แว่น กลายเป็นดาวสองดวงเลย สายตาแย่มากเลย เนี่ยตึกสี่แยกรัชดา อันนั้นที่เป็นไฟนั้นเขาสร้างสถาอะไรทางรถไฟ นะ รถไฟฟ้า ตรงนั้นนะเขาสร้างรถไฟฟ้า ตรงรัชดาแรมน่าจะเป็นโรงแรมเพราะว่าเห็นทัวร์จีนเข้ามาตรงนี้ มีรถทัวร์จีนเข้าวันหนึ่งหลายหลายคัน เป็นโรงแรม แต่ก่อนเนี่ยตั้งหน้านี่มันจะเป็นสวนลุมไนท์พลาซ่าทีนี้มันยุบ สวนลุมไนท์พลาซ่ารัชดาไง ตอนนี้เขาเลิกกิจการไปแล้วก็เหลือแต่โรงแรม ดวงใหญ่ใหญ่ดูสิ ไม่รู้นะสมัยก่อนนี่เขาเรียกว่าดาวขโมย
อ๋ออุ้ยสวย
เห็นไหม เนาะ
สวยพี่ออน้
แล วมันรับกับตึกเนี่ยตึกตรงนี้เป็นโรงแรมนะใช่ป่ะ
ตรง
โรงแรมรัชดาสี่แยกรัชดานี่ไฟตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
หนูเลือกนะ
ใช่ อันนั้นเขา ก่อสร้างรถไฟฟ้า อยู่ตรงข้างๆศาลอาญารัชดา ตรงนี้ พอตกกลางคืนแล้วเสียงนกเงียบหมดเลย พอเช้าๆมาแล้วโอ้ยเสียงร้องสนั่น ไม่รู้นกอะไรต่อนกอะไร ทั้งนกทั้งกระรอกกระแตมีหมดน่ะ มันกลางคืนมันไม่ใช่ตอนเช้าวันนี้หนูนอนทั้งวันเลย หนูนอนจนหนูไม่รู้ว่ากลางคืนกลางวันเลยเหรอ ลงมาเลยมานั่งเฝ้าหน้าบันไดรอแม่ ละเมอเป็นด้วยเหรอ นอนจนไม่รู้กลางวันกลางคืนเหรอ ไปไหนลูกแปรงขนให้แล้วจะไปไหนจะออกข้างนอกเหรอ ออกไม่ได้หรอกเดี๋ยวหนุ่มจรมา แต่ก่อนนี้ไม่มีแมวจรนะปล่อยให้ออกข้างนอกนะบางที3 ทุ่ม 4 ทุ่มรอไม่กลับบ้าน เข้านอนก่อนพอเข้ามานะเขาจะปีนหน้าต่างเขาจะขึ้นลงรถ กระโดดออกระเบียงแล้วก็ไปเกาะหน้าต่างเปิดประตูหน้าต่างเข้าบ้านเอง ตอนนี้ปล่อยไม่ได้เพราะว่ามีแมวจร ปล่อยออกไปก็โดนกัดตายเลย เลยต้องอยู่แต่ในบ้าน ไปขึ้นเก้าอี้ไปลูกไปขึ้นเก้าอี้นอนหรือไม่ก็ขึ้นมามี ขึ้นนอนโซฟามาเร็ว ร้อน นางไม่ชอบนอนโซฟาหรอกมันร้อนขึ้นเก้าอี้ตัวนั้น นานเนี่ยตัวโปรด หลับตรงนี้ทั้งคืน ถ้าอากาศเย็นก็ขึ้นโซฟานอน ถ้าอากาศร้อนก็นอนเก้าอี้แดง เก้าอี้ตัวโปรด พรุ่งนี้เช้าค่อยออกเนาะ รู้ไหมคะ พรุ่งนี้เช้าค่อยออกไปเที่ยว ตอนนี้กลางคืนแล้วออกไม่ได้แล้ว นอนซะ มือหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายมา จับมือ ชึก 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 มา เดี๋ยวนี้ไม่ได้ให้วิ่งนานแล้ว ไม่ได้เอาเชือกมาให้เล่นวิ่ง โกปิก็เหมือนกัน อย่านะ อย่านะมือแม่นะเดี๋ยวมือแม่เป็นแผลนะ เอ๋ บ๊ายบายแล้วลูกไปนอนแล้วปะ บ๊ายบายแล้ว นอนซะไม่กวนแล้วเดี๋ยวปิดไฟละ น่ารักนะใคร จะคิดว่าจะเลี้ยงมาจนโตป่านนี้ เขาเอามาทิ้งไว้ข้างรั้วเนี่ยตัวเท่าแม่มือเนี่ยตาก็ไม่ลืมร้องก็ไม่เป็น เลี้ยงจนโตอุ้ยมียุงตัวเบลเลอร์เลย แล้วหนูนอนตรงนี้ยุงไม่กัดเหรอ น้ำหวาน ยุงไม่กัดเหรอหนูนอนตรงนี้ดูที่มียุงตรงเนี้ย ดวงใหญ่ใหญ่ เนี่ยพอซูมเข้ามาก็เป็นแบบนี้ภาพไม่สวย อยู่ตรงที่เขาก่อสร้างรถไฟฟ้าพอดีเลย กรุงเทพยามกลางคืน